อ๋อมีมีแล้วใช่ไหมครับร้องอัดเสียงไว้แล้ว ร้องสดๆเลยนะครับ เป็นนักเรียนร้องเองด้วยนะครับคุณครูสอนผู้อำนวยการสอนอย่างดีเลยจริงๆต้องเป็นผู้อำนวยการนะครับร้องเพลงนี้ เดี๋ยวฟังเสียงลูกศิษย์นะครับ
นั่งเบิ่งเทียนชัยที่จุดไว้ในรูปในหลวง หลานน้อยมาทวงว่าเป็นยังนาจึงร้องไห้ เช็ดน้ำตาบ่ทัน จักสิบอกหลานว่าจังใด ตั้งแต่ในหลวงจากไป หัวใจก็จุกน้ำตา ชาตินี้เกิดมา ก็ท่องคำว่าทรงพระเจริญ แม่พ่อพาเอิญพระเจ้าอยู่หัวกราบไหว้เด้อลา คนไทยทั้งแผ่นดินนี้ บารมีในหลวงรักษา กอดหลานเบิ่งรูปข้างฟ้าบ่หูน้ำตาเพลอมาตอนไหน สิบอกฮักจังใดบอกรักอย่างไรให้พ่อได้ยิน เสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า หรือไม่ สิทำความดีรักษามาคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายบุญให้พ่อบนสวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความ จังใดบอกรักอย่างไรให้พ่อได้ยิน เสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า หรือไม่ จะทำความดีรักษามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายบุญให้พ่อบนสวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกัน รักษา มัคคี
ครับขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับการแสดงในชุดเล่าสู่หลานฟัง นักแสดงตั้งแถวไว้ครับเดี๋ยวจะได้แนะนำรายชื่อนะครับ เป็นนักเรียน จากต่างประเทศ หลายคนด้วยกันนะครับ เด็กหญิงดาวฤทัยแซ่หล่อครับ เด็กหญิงอนันตยาแซ่เถา เด็กหญิงนิชดาศรียศ เด็กหญิงธนัชชาพุงลอย เด็กหญิงชนทิชาจันนุช เด็กหญิงวลิสามีสุข เด็กหญิงเย้งแซ่หล่อ เด็กหญิงลีลาวดีแซ่เถา เด็กหญิงวาลีแซ่สง ฝึกซ้อมโดยคุณครูวราพรปิกมาศอำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการสมเกียรติลือกิจ
มาจากประเทศจีนใช่ไหมคะแซ่เยอะ
อัน ครับ
ๆคะ อำนวยการฝึกซ้อมโดย
ท่านผู้อำนวยการสมเกียรติลือกิจฝึกซ้อมโดยคุณครูสงกรานต์นะครับ ครับขอเรียนเชิญผู้อำนวยการสมเกียรติครับและผู้ฝึกสอนนะครับขึ้นบนเวที